สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟแหลมตะโนด จะพาท่านมาเที่ยวตลาดนัดวันอาทิตย์ที่แหลมตะโนดนะครับเดี๋ยวพบกับบุคคลสำคัญของแหลมตะโนดสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับผมองค์งานรักใหม่ครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแหลมตะโนดครับ อ่าก็ วันนี้ ก็จะพาพี่น้องอ่าประชาผู้สนสนใจนะครับนักท่องเที่ยวทั้งหลายเที่ยวเยี่ยมชมตลาดนัดแหลมแหลมแหลมตลาดนัดวันอาทิตย์แหลมตะโนดครับ
ครับ
เรามีของดีเยอะแยะนะครับแหลมตะโนดเรามีของดีเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นแตงโมปลาโอนอ่าขนมหวานอ่าอ่าผลิตภัณฑ์ของพื้นบ้านสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นที่สุดของแหลมตะโนดนะครับเรามีขนมราคาห้าบาทเราเรามี ราคาสิบบาทนะครับเรามีเป็นราคาที่ย่อมเยาและมีหลากหลายของอาหารไม่ว่าจะเป็นปลาผัก สินค้าต่างๆเยอะแยะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เข้าไปชมตลาดนัดแหลมตะโนดด้วยกันนะครับแล้วท่านชมแล้วคิดว่าแน่นอนเลยครับท่านต้องมาเยี่ยมเราอีกครั้งหนึ่งโดยมาอาจจะมาโดยทางรถไฟนะครับมาโดยทางรถยนต์นะครับเรามีการคมนาคม อย่างเดียวครับที่ไม่มีครับเครื่องบินครับขอเชิญไปชมที่ตลาดนัดแหลมตะโนดด้วยกันครับ ลืมบอกว่าเป็นตลาดนัด ครับตลาดนัดแหลมตะโนดเรามีอายุเกือบร้อยปีนะครับในอายุเก้าสิบปี นะครับที่เราที่เป็นเป็นตลาดอยู่นะครับมีมีตำนานเล่าขานมากมายนะครับหากท่านสนใจได้เข้ามาได้มาเยี่ยมชม เมื่อก่อนการการการคมนาคมอาศัยการดังรถรถไฟเพียงอย่างเดียวนะครับเลยจะมีพ่อค้าแม่แม่ค้ามาจากฝั่งใต้ฝั่งเหนือไม่ว่าจะเป็นเจ้าอวดนางหลงอาต่างฝั่งใต้ปากคลองพัทลุงนะครับได้มาเยี่ยมได้มาเป็นที่ขาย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 สินค้า
ครับ
นะครับ เป็นชีวิตที่ เป็นชีวิตที่มีความความสุขมากในยามเช้านะครับมีชีวิตที่มีความสุขมากในยามเช้า ตลาดเราเปิดตั้งแต่สี่ ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่งพ่อค้าแม่พ่อค้าแม่ขายมาตั้งแต่สี่โมง เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมฝั่งของของพืชผักนะครับ อันนี้เป็นผักพื้นบ้านนะครับที่เขาก็ปลูกปลูกปลูกที่บ้านผักริมรั้วบ้างผัก อันนี้มาจากหมู่สามหมู่เจ็ด อันนี้เอาไปแกงส้มครับใส่แกงส้มปลาโอนได้ครับ
ไปแล้ววะ ไปเลยครับ
ก็ก็
นั่นชัวไปได้ที่ตรงนู้นที่ที่กับปากทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลำกับข้าวอยู่ครับ อ่าปลาโดดเลยปลากระโดดเลย
แม่ว่าเดือได้ที่บาทเด่น มันพื้นนายกเดินจุ่ม
อ่า
ใต้บาปใต้บาปใต้บาป
อันนี้เป็น เป็นทรัพยากรทางน้ำที่ที่เราหาหาหาได้ยังหาได้อยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นปลาไหล ปลาเออปลา
ปลาเล็กปลาใหญ่
ปลาเล็กๆปลาช่อนปลาช่อนปลาตัวเล็กๆเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ เนี่ยธรรมชาติ เนี่ยเขาจะหามาแล้วก็
จ้า
กิโลละร้อยห้าสิบ
ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมว่าผู้สื่อข่าวมาเยี่ยมชมตลาด อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวข้าวเหนียวยังมีกลิ่นฟันอยู่เลยครับ เป็นธรรมชาติทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้กลัดใบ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 ตอง นะครับ ธรรมชาติแกะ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 ได้เลยครับเหนียวดำเหนียวขาว แล้วยังมีกลิ่นควันอยู่ครับ อ่านะครับ อันนี้ พื้นบ้านครับพื้นบ้าน ข้าวหลาม
ข้าวหลามไม่หลาม
อันนี้พื้นบ้านทั้งหมดนะครับพื้นบ้านทั้งหมด
ลูกอัมปาวา อัมปาวา อัมปาวา อัมปาวา
ทางใต้เรียกลูกกังคก
บ้านบ้านก็อย่ากางคอก
นี่แปรรูปด้วยตัวเองเนี่ย ตัวหาบุญมาไม่ถึงขนาดอ๋อ อันนี้ปักพื้นบ้านกับปักริมริมริมรั้วที่ปลูกเองทั้งหมดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนายกค่ะ จ้า
อ่า อันนี้แม่แม่แม่
ว่าไอ้ติดต่อได้
แม่แม่แม่กาชื่อว่านางกล้อง นางกล้องที่ห้า นี่กับแกงหลากหลาย นี่ครับเดี๋ยว อันนี้เป็นเครื่องแกงจากหมู่ที่เจ็ดครับเราตอนนี้เราส่งขายออกไปต่างจังหวัดทั่วประเทศอยู่ นะครับ ขายแม่ค้าด้วยนะครับ <laughs> ครับเครื่องแกงผลิตเองนะครับ มีมีมีชื่อเสียงอยู่ครับ เครื่องแกงแหลมตะโนดครับ มีแกงส้มแกงกะทิแกงคั่วแกง หลากหลาย
จ้า เต่าจ้าเต่าจ้า นอกปฏิรักษ์
ห้าบาทนะครับมีห้าบาท ขนมโกหัวล้านดั้งเดิม
ชุดละยี่สิบบาท
ครับมียี่สิบบาทมี นี่สดๆครับเป็นขนมสดๆผลิตติดอยู่ที่หมู่หมู่หมู่ที่สอง น้ำใสฟาร์ม น้ำใสฟาร์มมันอันคนนี้แม่ค้านี่เป็นปลาดปลาโอนนะครับ เป็นปลาดปลาโอนหนึ่งในสอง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 ท่านที่เป็นปลาดปลาโอนนะครับ นักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติเวลามาแล้วก็ชอบมากครับอยากจะจะแวะมา
นี่ข้าวเหนียวดำด้วย
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับโกหัวล้านนี่นี่ขนมลูกโนด เห็นไหมครับธรรมชาติทั้งหมด นะครับไม่ย่อยเป็นไม้กลัดไม่ได้เป็นใบใบออ
มาแหลมโดดต้องได้ทานขนมลูกโหนด
ทานเลยค่ะ
เดี๋ยวก็มาชิมครับก็มาชิม
สาวๆครับสาวๆอายุรวมกันแล้วเกือบจะได้พันปี นะครับ <laughs> อันนี้มีปักปักริมบ้านริมรั้วทั้งหมดนะครับปักปลอดภัย
ก็เรียกสาวน้อยครับ
การันตีถึงความปลอดภัยได้เลยครับสาวน้อยเนี่ยสาวน้อย
ใช่สาวน้อย
อายุมากกว่ารัตนโกสินทร์นะครับรวมกันแล้ว
น่าจะไม่ใช่ร้อยช่างสาวน้อยพันช่าง
ห้าร้อยกว่าครับอายุมากกว่า
นะครับ
นะครับนี่เป็นผักที่ที่ที่เกษตรกรเขาปลูกเองนะครับดอกกระจร
อันนี้น่าจะเป็นผักปลอดสารพิษเนาะ
หอมกลุ่น ครับปอกปลาปลอดสารพิษทั้งหมดเลยครับ
ครับ
เนี่ยผลิตเองทั้งหมดปลอดสารพิษ
ทำเองทำเอง เพาะเองทำเอง
ทำเองกินเอง เหลือกินเอามาขาย
ขายเอง
แต่
ร้านนี้ร้านนี้
อ๋อ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทจ้ะ
ปลาสวยงามครับประดิษฐ์เองโดยโดยคุณปลา
ผักสวยงาม
ที่บ้านผลิตเองเพาะพันธุ์ปลาเอง
พ่อพันธุ์ปลาเองครับ
ว่างๆค่อยไปเยี่ยมที่บ้านเนาะ
เนี่ยก็
ได้ได้ค่ะที่บ้านได้เลยค่ะ
เจ้าเจ้านี้เขาสามารถผลิตพ่อพันธุ์ปลาโอนได้ด้วย
อืมใช่
ขายดีไหมครับ นี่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 คุณ วันคนคุยจริงเลย ไปไปไปนั่งนั่งนั่งรำวงได้ไหมอ่ะ
นั่นเออนั่นนั่นเกณฑ์เออ วันที่สิบ
ฮะ วันที่ทิพทิพเนี่ยได้
เอาเอาตีคนได้อะ
ให้ด้วยกันเลยสักทิพคนอะไรกัน
ยังตับได้
โดยเฉพาะนมนมลูกดูด ไม่แค่ด้วยไม่แค่อ๋ออ๋อที่โก้โก้เก่ง นี่ครับขนมกรวยขนมที่อร่อยที่สุดในโลกเป็นตำนานครับเป็นตำนานเล่าขานมาสามช่วงอายุคนแล้วครับ อ่า อ่าเมื่อเมื่อเมื่อก่อนจะเป็นคุณแม่แดงนะครับตอนตอนตอนนี้ลูกลูกอ่าตอนนี้ลูกลูกสะใภ้รับต่อมาอันนี้อร่อยที่สุดในโลกผมการันตีครับแล้วก็จะมีที่นี่หายากมากๆนะครับ
ใช้ลงร้านนี้ดำเลย ลองกันเดี๋ยวตู้นี่ลองกัน ออกปากลงร้านแล้ว
สวัสดีครับคุณมัว
เป้นานหรือว่า
เบิร์ครับ
เบิร์ ยังไม่อะดิปลาเอาไปก่อนเรา
ขอบใจขอบใจนายกมั่งครับผม มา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 ทำข้าว อันนี้เป็นขนมที่เป็นโตเป็นอาชีพมาตั้งแต่บรรพบุรุษครับเดิมตลาดนัดแหลมตะโนดจะอยู่ที่ตลาดเลนะครับบ้านก็อยู่ที่ตลาดเล นี่ครับเป็นเป็นของร้านที่ เชื่อฝีมือได้เลยครับว่าอร่อยที่สุด นะครับ
รายการเจออะไรเลยก็จามัน น้องนาลืมแล้วเลยล่ะเจอได้เฉย
ปลาทูน้องดา
เครื่องแกงด้วยเครื่องแกงนายก
อ่านี่นี่เครื่องแกง
เครื่องแกงน้องนา
ครับครับ
สังหยด ไรเบอรี่ ปทุมข้าวเหนียวดำ เรา น้อง เขาซื้อข้าวเปลือกมานะครับแล้วก็มาจัดการ
มาสีเองใช่ไหม
ครับมาสีเอง นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยเหมือนกันนะครับนี่ ตามตาม
ไม่รู้เลยเลย
เราซื้อปลาโจรวันนี้ เออเบียดกันกันนี่
ไอ้น้องนี่ยกไปดิ
เราไม่ได้รับก็มาก